เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เขาว่าเราทำไมไม่เรียนต่ออะไร
เขาจะว่ามีผัวก่อน
เกเรครับเอาหมดทุกอย่างเลยครับเหล้ายาอะไรตามไปตามเพื่อน
ในหมู่บ้านเขาจะตราหน้าว่าเด็กใจแตกเรียนยังไม่จบไปมีผัวอะไรเงี้ย
อยากกลับไปเรียนมากเลยมันคิดถึงวัยเด็ก มันอยากเรียน
ทุกเช้าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่แต่งตัวเดินทางไปโรงเรียนเพื่อศึกษาหาความรู้ ขณะที่กัญญาณัฐกรอนกลาง หรือนัทต้องตื่นเช้ามาหุงหาอาหารและทำงานทุกอย่างช่วยตากับยายที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เกิด
ม.1 ค่ะ ไม่มีทุนต่อค่ะ พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่แยกทางกันแล้วไม่ส่งเลยค่ะ อยากเรียนต่ออยู่ค่ะ แต่ยายว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าไหนจะทุนเรียนไหนจะไปโรงเรียนไหนจะค่ารถเขาก็เลยออกค่ะ
ผัดไส้หมูค่ะ
ผักได้มาจากไหน
จากสวนค่ะ ตั้งแต่อายุ12 13ก็เริ่มทำแล้วค่ะ ย่าสอนค่ะ
ตื่นแต่เช้ามืดตี 3ตี 4ค่ะ ก็ไปทำไร่ทำสวนเลยค่ะ ปลูกเองค่ะ ขายเอง
ผักสารพัดอย่างในแปลงท้ายหมู่บ้าน คือความหวังเดียวของนัท ที่ช่วยหล่อเลี้ยงปากท้องเธอและตายาย
กวางตุ้งในต้นหอมผักชีไหนอะไรพริกอีกค่ะถอนทุกวันปลูกทุกวันเนี่ยค่ะวันนี้ถอน แล้วตอนเช้าก็ โรยเม็ดเลยค่ะ
67 ปีจ้ะคุณตา65ย่าเขาจริงๆก็มาเดินทำอะไรไม่ได้เจ็บขาก็ต้องย่าคนนี้แหละ ต้องสอนต้องช่วยหลานทำเนี่ยพ่อแม่เขาทิ้งแต่ตัวเล็กจ้ะก็เลยเด็กมันมีปัญหาก็เลยช่วยกันเลี้ยงมาคนที่ส่งไปเรียนก็ยากมากที่จะส่งแล้วก็หนังสือก็ต่างคนต่างอ่านไม่ออกเนาะสมัยใหม่คนแก่สมัยก่อนมัน คนละอย่างย่าก็ไม่มีปัญญาจะสอนหลานได้ เราไปเรียนก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสมองมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มองมันก็ไม่ค่อยดี แต่ต้องพยายาม ช่วยพากันปรับปรุงให้มันทำตรงนี้ให้มันโปร่งขึ้น
เดินขายจ้ะจะได้ขายตามหมู่บ้านต้องแยกกันเดินขาย
ต้องไปช่วยค่ะไปจักรยานค่ะ
แก๊ง มัชพล รุ่งเรือง เด็กหนุ่มที่เคยหลงผิด จนทำให้ตัวเขาเองต้องหลุดออกจากระบบการศึกษา ชีวิตกลายเป็นคนที่สังคมเคยไม่ยอมรับ
23จะ24ครับเกเรครับ ก็คือเอาหมดทุกอย่างเลยครับเหล้ายาอะไรตามไปตามเพื่อนทำหมดทุกอย่างเลย ตอนอายุ14ครับแรกๆมันก็ยังสนุกอยู่ครับก็คือแบบ ชีวิตวัยรุ่นเนาะก็คือแบบไปเรื่อยเลย ไม่มีจุดมุ่งหมายไม่คิดจะทำอะไรเลยครับ ไปเล่นกับลูกเขาลูกเขาก็ด่าลูกเขาเลย ก็คือไม่อยากให้ยุ่งกับไอ้นี้ มันซนมันเล่นยามันติดนู่นติดนี่แต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็เลย ไม่อยากทำแล้ว
วีรยา โยธิกา หรือแพร เด็กสาววัย 18 ปี ที่จำใจต้องออกจากการศึกษากลางคัน ในขณะที่เธอกำลังศึกษาในชั้นปวช.1 ทำให้ฝันที่ตั้งใจไว้ต้องดับลง และต้องพาตัวเองไปเผชิญชะตากรรม ทำงานหากินในเมืองใหญ่ เพราะครอบครัวยากจน และแม่กำลังล้มป่วย
เราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเขาจะบอกว่ามีผัวก่อนอะไรอย่างนี้นะภาษาบ้านเราเนาะมันเสียใจนะเพราะว่า เราเลือกทางที่แบบว่าเราอยากเรียนแล้วเหมือนเราไปเรียนเนาะเราวางแผนที่จะทำโน่นทำนี่แบบ เราอยากเรียนเนาะ มันก็ ความฝันมันก็พังไปหมดเลย มีพี่น้อง3 คน ลูกคนสุดท้องพี่ก็มีภาระของพี่ค่ะก็ไม่อยากจะกวนเขามากอยากทำงานในโรงแรมค่ะ พอออกแล้วมันก็ไปไม่ถึงอ่ะแม่ป่วยเป็นโรคลมบ้าหมูค่ะเพราะว่าแต่ก่อนแม่ ดื่มเยอะ ได้กินเหล้าได้อะไรก็ไม่ได้เพราะแกจะ เหมือนสมองก็จะขาดออกซิเจนแกก็ชักเลยแกชักบ่อยจนแบบว่า ไม่ไหวอ่ะ
จากปัญหาที่แต่ละในชุมชน ในตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ได้เริ่มมีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบางคนอาจเกิดจากความเกเร แต่ก็มีเด็กอีกหลายคน ที่จำต้องออกจากโรงเรียน ด้วยเหตุผลจำเป็น เพราะที่บ้านยากจน การศึกษาในระบบไม่เหมาะกับตัวเด็ก หรือแม้แต่บางคนสมองไม่ทันเพื่อน จึงทำให้เก๋ เกษณีซื่อรำ และชาวบ้านในชุมชนได้รวมตัวกัน จัดกลุ่มรวมตัวจัดหาทุนมาสนับสนุนเด็กๆในชุมชน ให้ได้มีทุนในการตั้งต้นประกอบอาชีพ สร้างพื้นที่ปลอดภัย และคอยแนะนำติดตามอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวมาเก็บผลผลิตของน้องๆค่ะ ช่วงที่ ทำกิจกรรมก็ลงมาติดตามมาเยี่ยมมาให้กำลังใจมาให้คำแนะนำแล้วก็ มาดูผลผลิตเขาว่าเป็นยังไงบ้างก็ส่วนหนึ่งก็จะช่วยอุดหนุนแล้วก็ช่วยแนะนำว่าทำยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะ
กิจกรรมที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็จะทำงานกับเด็กเยาวชนที่อยู่ในชุมชนของเราเนาะก็ทำมีทั้งเด็กนอกระบบแล้วก็เด็กที่อยู่ ในการเรียนปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพัฒนาศักยภาพแล้วก็ค้นหาเป้าหมายชีวิตแล้วก็ส่งเสริมเรื่องอาชีพที่เขาต้องการหรือว่าที่เขาเหมาะสมสำหรับตัวเด็กๆเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ปลูกผักอะไรบ้าง
อันนี้มีไอ้ผักนั่นนะไอ้ต้นกระจรแล้วก็ผักชีลาวผักชีไทย
อืม
ต้นหอม
อืมแล้วนี่มาช่วยอะไรบ้าง
ที่ให้มาช่วยเลยยามเช้าเช้าก็บางทีก็ข้าว มาชวนไปช่วยกันเลยพวกรดผักพวกใส่ปุ๋ยใส่อะไรนี่แหละ
อืมอืม
เราทำงานกับเด็กนอกระบบในตำบลแกใหญ่เนี่ย30 กว่าคน ความจริงมีเยอะกว่านี้แต่ว่า ก็เอาความสมัครใจเนาะว่าสนใจเข้าร่วมกระบวนการไหมมันมีเงื่อนไขที่เราจะต้องมารู้จักกันมาทำค่ายด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเรามี process ในการที่จะพัฒนาเขาก็คือว่าเด็กที่เข้าร่วมโครงการจะต้องผ่านค่าย2 ครั้งอะไรเงี้ยค่ายสร้างแรงบันดาลใจค่ายพัฒนาศักยภาพเรื่องอาชีพกิจกรรมแบบไปทดลองประกอบอาชีพสำหรับตัวเขาก็มันก็จะมีลำดับขั้นของการทำงานกับเด็กๆพวกนี้แล้วเราก็จะมีกลไกในการติดตามเด็กๆในพื้นที่ผ่านแกนนำผ่านอสม.หรือว่าผ่านผู้ปกครองแล้วเราก็เป็นส่วนที่แบบไปติดตามในพื้นที่แบบทุกคนอะไรเงี้ยพอเรามีทุนให้เด็กๆไปประกอบอาชีพเนี่ยเราก็จะพาเขาวางแผนเนาะจะทำอะไรงบประมาณเท่าไหร่ได้ผลยังไงอะไรเงี้ยนะเราก็จะไปตามดูเขาอะไรเงี้ยก็จะมีวงมาถอดบทเรียนสรุปบทเรียนกันมันก็จะแบบยาวๆไปอะไรเงี้ย
แม้ตัวของนัทเองจะไม่ได้โอกาสในการศึกษาต่อแล้ว แต่ตัวเธอยังมองเห็นโอกาสทางการศึกษาของน้องชาย จากการช่วยเหลือและความเข้าใจของคนในชุมชน จึงทำให้เธอมุ่งมั่น ปลูกผักขาย เพื่อเก็บเป็นทุนทำหน้าที่ของพี่สาว ผู้จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ส่งเสริมให้น้องชายได้เรียนต่อ
หนูคิดว่าทำงานแล้วก็หาเงินให้น้องไปเรียนให้น้องเรียนให้จบถ้าไม่จบก็มีแต่คนล้อเลียนว่าทำไมไม่เรียนอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วว่าจะหาเงินซื้อจักรยานให้น้องคันหนึ่งค่ะให้น้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนเพราะหนูเดินมาส่งก็ไกลอยู่ค่ะ
เขามาปลูกผักเลยลงมาดูว่าเขาปลูกจริงไหมเนี่ยดูผลงานเขา ผัก ปลอดสารทั้งนั้นเลยก็ชื่นใจว่าเด็กเขาไม่ได้โกหกเราว่าเขาเอามาปลูกผักนี่เขาทำจริง
วันนี้พี่เก๋และป้าหมีได้กวางตุ้งปลอดสารสดสดต้นโตๆจากแปลงผักของน้องนัท ไปประกอบอาหารส่งต่อความสุขบนโต๊ะอาหาร
ผักสดๆเลย เมนูจะต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายกับเนื้อหมูแล้วก็น่องไก่ อันนี้ ผักที่ได้มาจากสวนน้องนัทน่ะ นี่ เห็นไหม เทใส่หม้อเลย ทำเสร็จพรุ่งนี้ก็จะเผื่อ น้องเก๋ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปหาน้องแก๊ง แล้วก็น้องแพรก็จะเอาต้มจับฉ่ายนี้ไปให้ด้วยเวลาเขาทำเขาก็เผื่อเราเราทำก็เผื่อเขาอย่างนี้นะ
ค่ะ อันนี้แหละ
หลังจากที่แม่ของแพรเสียชีวิต พ่อของเธอก็ได้มาล้มป่วยซ้ำเข้าไปอีก จึงทำให้แพร ต้องเป็นทั้งแม่ค้าและทำหน้าที่ลูกคอยดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด
อ๋อกินน้ำก็มียาที่หมอเขาให้มาเป็นยาโรคตับ ยาพวกยาขับปัสสาวะอยากให้แกขับปัสสาวะแบบว่าจะได้หายไวๆ จะเป็น ยาหม่อง กับพวกยาดมถ้าตอนคืนแบบว่าแกเป็นตะคริวแกก็จะเรียก ตะโกนเรียกหนูหนูก็ จะวิ่งออกมา นวดให้ เนี่ยขาแกจะเป็นแบบว่าที่แกเป็น บวมขาบวมเงี้ย จะแบบกดลงไปแล้วมันก็จะยุบไปเลยก็จะเป็นแผล
ก็ดูแลมาจากโรงพยาบาลก็ ช่วย เช็ดช่วยดูแผลดูอะไร หายาหาอะไรให้กินพึ่งพาได้ครับก็ดีใจครับ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วเขาเริ่มมี ความรับผิดชอบในส่วนตัวของเขา
เท่าไหร่นะ
20 บาท
5 10 15 20อยู่กับพ่อ ยายพี่สาวแล้วก็ตัวหนูเองจะสลับเป็นอาทิตย์ค่ะอาทิตย์นี้ขายขนมปังปิ้งอาทิตย์หน้าก็จะเปลี่ยนเป็นไก่ป๊อปลูกชิ้นน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะสลับกันไม่ให้ลูกค้าเบื่อขายทาง Facebook IG ทางโซเชียลต่างๆเนี้ยค่ะทางออนไลน์จะเน้นออนไลน์มากกว่าเพราะว่าในชุมชน เด็กๆเขาไปโรงเรียนกันเนาะ ขาย2แผ่น5 บาท ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ จะเป็น5 บาทกับ10 บาทค่ะ พี่นิด ได้แล้ว
ไม่ต้องใส่ถุงนะ
ใส่แล้วเหรอ
น้องทำอร่อยดี อุดหนุนเด็กเขาหารายได้เนาะก็ช่วยส่งเสริมเขา ก็ดีค่ะดีกว่าใช้เวลาทิ้งไปเปล่าๆอ่ะดีกว่าเที่ยวเล่นไปวันๆก็ ฝึกประสบการณ์ชีวิตไปด้วย สร้างรายได้ให้ตัวเองไปด้วยไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวเท่าไหร่
ร้านขนมปิ้งเล็กๆที่ได้จัดตั้งขึ้นที่ลานข้างบ้านของแพรแม้อาจยังดูไม่มั่นคงแต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แพร เริ่มได้รับความไว้วางใจจากครอบครัวทำให้พี่สาวได้เริ่มสร้างร้านที่ดูมั่นคงให้แพรได้ดูแล
ตอนนี้ก็ กำลังเริ่มต่อเติมร้านให้น้องทางด้านหน้าทางนี้ค่ะ ก็จะให้เขาได้เปิดร้านเพื่ออนาคตของเขาอะค่ะเขาขยันแล้วก็เขามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะริเริ่มค่ะอยากจะต่อยอดให้เขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไง
เป็นไงขายดีไหม
ขายได้เรื่อยๆค่ะ
เอาใส่
ของพี่เนยนมไม่เอาน้ำตาล
โอเค
อันนี้เอาใบเตยนะ
ค่ะ
คือขนมปังอ่ะถ้าเอากล่องมาใส่จะดีมากเลยนะเพราะว่าหนึ่งมันจะได้ไม่ต้องเป็นไอน้ำขึ้นขนมปังก็จะได้เก็บไว้นานอะไรเงี้ยต้องหากล่องมาใส่ให้มันแบบดูแบบ ดูเป็นมืออาชีพ <laughs> เราต้องทำให้มาตรฐานเราดีขึ้นไปขึ้นไปอะไรเงี้ย
ไก่ แผ่นเอาไส้อะไร โอ้เสียงกรึบ
ขนมเองก็ฝีมือพอใช้ได้แล้วเนี่ยทีนี้เราก็เริ่มดูบรรยากาศ ถ้าบรรยากาศมันดีมีที่นั่งสบาย มีมุมได้ถ่ายรูปด้วยถ้าร้านขนมปังของเองมันก็จะแตกต่างจากคนอื่น ผ้าได้ดิบ2 เมตรคูณ2 เมตรเนี่ยแล้วก็วาดอะไรใส่อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น อันนี้มันง่ายมากอยู่บ้านตัวเองด้วยทำอะไรได้เยอะอะไรเงี้ย มาดูสารทุกข์สุขดิบแล้วก็ความเป็นอยู่ แล้วก็เห็นว่าเขามีทักษะเพิ่มขึ้นเนาะของการทำขนมปังปิ้งนี่แหละ แล้วก็มาดูแลพ่อได้ดีขึ้น อย่างที่ตั้งใจอยู่บ้านได้มีรายได้เล็กๆแล้วก็ได้ดูแลพ่อด้วยอะไรเงี้ย ก็วันนี้แนะนำเรื่องการเซตการจัดเก็บอุปกรณ์ขนมปังอะไรเงี้ยให้มันสะอาดเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเราทำสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มีคุณภาพคนที่จะเข้ามาซื้อมากินขนมที่ร้านแพรเขาก็จะได้แบบมีความสบายใจ แล้วก็แพรก็จะได้เพิ่มรายได้จากตรงนี้ด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องการตกแต่งร้านอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ถือว่ามาวางระบบช่วยกันค่ะ ฝากลาพี่สาวพ่อด้วยเด้อ
ค่ะค่ะ
ยาย
ไปแล้วค่ะ
ร้านต้นไม้ของคุณป้าของแก๊งได้เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้เข้ามาทำงานศึกษาสร้างอาชีพ ที่ตัวแก๊งนั้นได้เลือกที่จะศึกษาการทำกระถางต้นไม้ให้เป็นอาชีพหลักของตัวเขาเอง
เริ่มจาก เราบอกลุงกับป้าว่าเราอยากขายต้นไม้เอง อยากจะทำกระถางเอง ทุนจากตรงนี้แหละครับ ผมเอาไปทำผมเอาไปซื้อสีครับ ซื้อสีมา ลองทำเอง ลองแกะลายเป็นของตัวเองดู ก็เริ่มขายได้ มันสนุกตรงที่มันแบบ ได้คิดเลยพี่ ส่วนมากจะนับเป็นชิ้น ทุกชิ้นได้40 บาท มันก็วันละ400-500นะพี่ อยู่ที่ความ ขยันเลย เหลือเคลือบครับพี่ เคลือบเงาเสร็จก็รอแห้งก็เอาตั้งหน้าร้านเลย มันก็ยากอยู่นะพี่มันต้องหมุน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 เอาให้เป็นพวกตัวนี้ เป็นตัวดินเผาพี่เอามาทาสีเพิ่มมูลค่าให้มัน ตัวนี้ก็ทำ มันจะคิดลายไปเรื่อยๆพี่อยากทำลายไปเรื่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ของการทำกระถาง
เกือบเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วอ๋ออันนี้คือการมาลงสีใช่ไหม
ครับ บางสิ่งจุดประกายก็อยู่ที่โครงการนี้บางเรื่องไม่กล้าก้าวข้ามไปก็คือยังไม่รู้จักว่าต้องเปลี่ยนตัวเองต้องอะไรปุ๊บมีอะไรก็เริ่มทำโครงการมาแล้วมันก็รู้สึกดีอยากลองทำดูบ้างไม่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำมาก็เหมือนการทำกระถางนี่แหละครับพวกลุงพวกพี่ ทำได้แต่ผมก็ยังทำไม่ได้กับเขาสักทีก็เลยลอง ถ้าเรามีความพยายามมันก็ทำได้ก็ลองทำดู ไปเรื่อยก็ใช้เวลานานอยู่เป็นปีอยู่กว่าจะได้ขนาดนี้มันก็เหมือนทำให้เราโตขึ้นนะครับก็ทำไปเรื่อยมันก็รู้สึกดี
ช่วงนี้เป็นไงบ้างทำกระถางมีปัญหาอะไรไหมช่วงนี้
ไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับ
แล้วช่วงที่แบบมีช่วงว่างๆไหมโควิดมีผลอะไรกับเราหรือเปล่า
สำหรับผมไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ก็คือทำได้ปกติ
ทำได้ปกติเราเริ่ม
อยู่ที่ความขยันเลย
นี่เอาไว้กินที่บ้านเด้อเนี่ยเป็นต้มจับฉ่ายป้าหมีเป็นคนทำผักก็มาจากเพื่อนเราที่อยู่ในโครงการเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ขนมปัง
ใช่ครับ
อันนี้
ของแพร
จากน้องแพรอยู่บ้านพนง
เออ เด็กในโครงการเรานั่นแหละ
อันนี้ก็ เด็กนอกระบบเหมือนกันอันนี้ก็
โอ้
เดี๋ยววันหลังพี่จะเอากระถางไปฝากเขา
ขายของ
<laughs> เปลี่ยนกัน
จ้ะ
นั่นแหละก็เป็นเพื่อนๆกลุ่มเรานั่นแหละโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพวกพี่กลับกันเด้อ
ครับผม
มาเยี่ยมใหม่ มีอะไรก็สื่อสารกันดีครับครับ
ครับ
เวลาเราสนับสนุนเด็กคนนึงไม่ใช่แค่ทุนที่เราให้ไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือการให้กำลังใจเนาะแล้วก็มาให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนกันส่วนการจะไปต่อไม่ไปต่อเนี่ยเด็กอาจจะต้องมาเขาเรียกอะไรมาทบทวนตัวเองนะว่าอันไหนที่มันสามารถทำได้แล้วก็สามารถดูแลเขาได้เนี่ยทุนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าข้างในของเขาต่างหากที่จะต้องบอกว่าเขาจะสามารถเดินไปในเส้นทางที่เลือกได้ยังไงค่ะเราก็มาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำชี้แนะแลกเปลี่ยนกัน
ด้วยรากฐานทางครอบครัวและสังคมที่ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เด็กต้องหลงผิดหรือจำต้องเดินออกมาจากระบบการศึกษาแต่โอกาสและความเข้าใจของคนในชุมชน คนรอบข้างหรือเครือญาตินั้นที่คอยดูแลอุ้มชู จะช่วยทำให้เด็กๆอย่างพวกเขาไม่เดินทางผิดซ้ำและมีพื้นที่ให้เขาได้ยืนประกอบฝันและแสดงออกในสังคม ที่นี่บ้านเรา
เห็นว่าคนคนหนึ่งมันมีคุณค่าขึ้นเนาะให้เกิดการพูดคุยให้เกิดการค้นหาตัวเองแล้วก็มีเป้าหมายชีวิตบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาได้ทำตามความฝันของเขาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ว่าไม่เคยได้รับโอกาสบางทีก็จะถูกเอ้ยทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เขาได้มีโอกาสไปเริ่มต้นเอ้ยอันนี้ ทำได้อันนี้ทำไม่ดีอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องการเรียนรู้ของเขาว่าเขาทำแล้วมันลงมือแล้วมันได้เรียนรู้อะไร